ลุงเคนทำอะไรคะ
ปอกทุเรียนครับ
ของมักเนาะ ของมักกินทุกวัน
อู้ เปลือกบาง
ป้าเปลือกบางดีพี่น้อง เออ
นี่ โอ้
โอ้
แบบงามเลย
ย เอาลงสุดท้ายลงเอาลง
หอม
เอ้ยพี่น้อง
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
มือนี่3 ลูกเลยเนี่ย
ตรงเนี้ยเนี่ย เออแบบสวยเลย
เอ้ยเบิ่ง ปลาเสือมันผู้บ่ทุเรียน เออไว้หั่นละ
เอาพูดยังไงกัน เออ
ใส่ลง ใส่หันมากันดู หันอันเหลืองๆมา เอ้ย ดมพร้อมไป
หอม
เละพอดีป่ะ
พอดีเลยพอดีซ้ำเออพอดีมากเลยพอดีต้องเคียนมากเลย
พอดีจะมัก
โอ้จานเดียวก็จะพอพอเลย
พี่น้องเบิ่ง มันชอบทุเรียน ยังหลายอยู่ติ
นี่อีกสามคู่
คู่นั้นก็หัวใส่ละม้วนหน่อยบ่
มาใส่ที่หลัง สาวตัวหน่อยใส่ก่อนตัวเย็นสีลงมาเลย
พี่น้องเบิ่งเอ้ยบักทุเรียนแหม
เออนี่
อันซ่อนบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งอันนี้แห้งข้างเลย
โอ้เปลือกบางครับละตัวนี้หมดง่ายเลย
เบิ่ง
นี่ให้ไงล่ะ
เอ้ย ของมากินให้เบิดเด้อ
พอดีเสียงฮอไปเฮ็ดงานน้ำมือ
ห่อไปสร้างอำกับซีเมนต์มา สร้างอำบ่กินทุเรียนเด้อพี่น้อง เออทางสั่นละเออสั่นละ
โอ้ย โอ้
เบิด
สัตว์ทุเรียน300
เอาเบิดละติ
เมื่อไหร่ดินี่ มึงเนี่ย
พี่น้องเบิ่ง
ถ้าขึ้นปีไก่นี่แพงเหรอ
เพียง
ถ้าขึ้นปีไก่นี่ประมาณโอ้ซ้ำนี่บนเป็นพันที่นี่ฮะ
เอาถือ
ปาด เนื้อมันประมาณ เกือบ2 โลได้เลยนี่2 โลได้ครับนะ
โอเคนะคะวันนี้ทุลุงเคนมาปอกของโปรดให้ดูพี่น้องเบิ่งขนมซ่อมทุเรียนโอเคค่ะ
โอ้ย
เอาถ่ายรูปกันถ่ายรูปถ่ายรูป
หอม
เดี๋ยวนะ
FC นะคะวันนี้นะคะแม่นิลุยนะคะ ก็มาไหว้องค์ปู่นะคะ อยู่ที่วัดบ้านหินเหล็กไฟนะคะ วันนี้มีนางรำมาด้วยนะคะ4 คนนะคะ วันนี้ แม่ต้อมก็มาเจ๊หญิงก็มาเจ๊เยาก็มานะคะ วันนี้เราไหว้ ที่วัดบ้านหินเหล็กไฟ
สายตาสั่นดู
ผู้ใดมาจุด เลขไว้ดี
เขาเจ้ามาหลายอยู่ตัวมัน
อ้าวใส่ข้างกันพอดีนะ
เพิ่นนั่นพวกกันเพิ่นมาเพ่นหนาเพิ่น
โอ้เพิ่นมาเพี้ยน เอาบักพร้าวคือว่าปอก
<laughs>
ฮะ เรื่องขั้วเขาได้อยู่บ่
เขาว่าได้เด้เขาว่าได้เด้เป็นแก้วมัน
เพิ่นก็เลยสิว่าให้ปู่กินจั่งใดเนาะ ผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภกะ ระลึกถึงองค์ปู่แล้วก็ขอพี่น้องอยากอธิษฐานขอหยังขอได้นะคะแล้วก็ถ้าขอได้ก็ไม่ได้มาก็ทักมาที่เพจ ฝากนิลุยวายให้ฝากเจ้หญิงวายให้ฝากตุ้งหญิงวายให้
เอาไปแกะอยู่ว่าแม่จะไปแกะเห็นนะคะ
บ่แก่ดอก ฝากวายให้ก็ได้พี่น้องคันบ่ได้มา ฝากถวายนะคะเจ้หญิง ถวายให้คันนิลุยบ่อยู่ ขอหยังขอโชคขอลาภขอการงานขอทุกสิ่งทุกอย่างขอได้ค่ะ พอได้แล้วก็ ฝากให้ถวายได้ เพราะว่าเราเป็นลูกหลานองค์ปู่อยู่แล้วนะคะเราจะถวายให้นะคะ ขอถวายหมากไม้ถวายไข่เพิ่นมักไข่เด้อพี่น้องกับนางล่ำไปสั่น ขอได้อันไหนก็ ถวาย แต่ขอได้แล้วต้องให้นะคะต้องให้ปู่นะ แม่ตรงนี้ไม่จุดอยู่บ่ ของก็สวยสวย
สวยมาก
อย่าหัวติล่า
เดี๋ยวขออ่านป้ายบริจาค
ป้ายบริจาคตรงไหนจีน
ถวายองค์ปู่บ้านหินเหล็กไฟโดยกมลวันบุญใหญ่เกตมณีใจสูง
เป็นยังไงน้อมือนี่ จะกินหมูกระทะน้ำกันอยู่นะ
เอา กะอ่านป้ายถวายนั่นน่ะให้ปู่ซื่อๆแหม
อ่ะมงยาย อ่ะเปิดเพลงเลย ขอให้สุขสมหวังโชคลาภร่ำรวย มีเงินมีทองเด้อพี่น้อง